ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่อาคารศรีราชาประชาคมนางปณิดาพันโชตินายอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่และคัดกรองมะเร็งนรีเวชในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส สี่ หน่วย สี่ ภาคทั่วประเทศ ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่ศรีราชา ทั้งนี้จากข้อมูลสถาบันมะเร็งแห่งชาติพบว่าปัจจุบันมะเร็งเต้านมเป็นสาเหตุการป่วยและเสียชีวิตอันดับหนึ่งของสตรีไทยในแต่ละปีพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย คน และเสียชีวิตประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย คน หรือทุกสองชั่วโมงจะพบว่าสตรีไทยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านมหนึ่งคน และมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมาพบแพทย์ช้าจึงมักจะลุกลามและมีการแพร่กระจายไปแล้วถึงร้อยละห้าสิบหก ซึ่งอำเภอศรีราชาจึงได้ร่วมกับมูลนิธิกาญจนบารมีจัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักถึงการตรวจเต้านมด้วยตนเองอย่างถูกต้องสามารถค้นหาความผิดปกติในระยะแรกได้และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มผู้นำสตรีในอำเภอศรีราชา ได้ตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม และในปีนี้ได้มีการเพิ่มเติมโครงการคัดกรองมะเร็งนรีเวชเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานรถเคลื่อนที่คัดกรองมะเร็งนรีเวช เพื่อบริการให้กับสตรีกลุ่มเสี่ยงและค้นหาผู้ป่วยรายใหม่จากโรคมะเร็งปากมดลูกในพื้นที่ให้ได้รับการรักษาส่งต่ออย่างทันท่วงที ที่โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายบดินทร์เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ โดยเครือข่ายชุมชนผ่านการขึ้นทะเบียนแรงงานนอกระบบจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งแรงงานนอกระบบหรือแรงงานอิสระถือเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ และเพื่อให้ยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานอิสระเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กระทรวงแรงงานจึงได้เสนอร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมคุ้มครองแรงงานอิสระต่อคณะรัฐมนตรี โดยสาระสำคัญของกฎหมายคือกำหนดให้มีการขึ้นทะเบียนแรงงานอิสระ เพื่อให้กระทรวงแรงงานมีฐานข้อมูลแรงงานอิสระ ประกอบการกำหนดนโยบายและงบประมาณในการเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาได้อย่างตรงเป้าหมาย และตรงตามความต้องการของแรงงานอิสระ รวมทั้งส่งเสริมให้แรงงานเถื่อนได้รับสิทธิประโยชน์ที่เหมาะสมและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์จึงได้จัดทำโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบขึ้น โดยเครือข่ายชุมชนผ่านการขึ้นทะเบียนแรงงานนอกระบบจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อพัฒนากลไกและขบวนการมีส่วนร่วม โดยเครือข่ายแรงงานอิสระในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ มีการประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับประโยชน์ที่ประชาชนจะได้ตามร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระ และส่งเสริมให้ประชาชนขึ้นทะเบียนแรงงานอิสระผ่านระบบแรงงานอิสระ โดยมีอาสาสมัครแรงงาน เครือข่ายอาสาสมัครแรงงาน บัณฑิตแรงงาน และเครือข่ายแรงงานอิสระอื่นๆเข้าร่วมในกิจกรรม
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายพงศักดิ์โพธินาม ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน แปด นครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการสัมมนา พัฒนาเครือข่าย การพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยมีนางสาวกานิกาชาญการค้าวง นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน ผู้นำกลุ่มอาชีพ สถานศึกษา หน่วยงานรัฐ ภาคเอกชน เข้าร่วมโครงการ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน แปด นครสวรรค์ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน มีภารกิจในการพัฒนาฝีมือแรงงานในด้านการฝึกอบรม การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ด้านการประเมินความรู้ความสามารถ และส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งวันนี้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน แปด นครสวรรค์ จึงได้จัดทำโครงการสัมมนาพัฒนาเครือข่าย การพัฒนาฝีมือแรงงานขึ้น เพื่อพัฒนาเครือข่าย การพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นการสร้างการรับรู้ และประชาสัมพันธ์ภารกิจของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน แปด โดยมีนายพงศักดิ์โพธินาม ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน แปด นครสวรรค์ เป็นวิทยากรบรรยายภารกิจ วิสัยทัศน์ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และภารกิจด้านการฝึกอบรมฝีมือแรงงาน เกษตรกรชาวไร่อ้อยหลายรายในจังหวัดนครสวรรค์ตัดอ้อยสดส่งเข้าโรงงาน หลังจากทางจังหวัดมีการประกาศห้ามเผา ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม และผู้ที่มีประวัติการเผาพื้นที่การเกษตรจะหมดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ สนับสนุนและพัฒนาศักยภาพเกษตรกรในทุกโครงการเป็นระยะเวลา สอง ปี นางชวนีขุนนรงค์ชาวไร่อ้อยในตำบลบ้านมะเกลือ อำเภอเมืองนครสวรรค์ บอกว่าในขณะนี้เกษตรกรที่ทำอ้อย ทราบถึงมาตรการของทางภาครัฐ ในกรณีห้ามเผาอ้อยก่อนตัดส่งเข้าโรงงานน้ำตาล ส่วนใหญ่จึงตัดอ้อยสดส่งขายให้กับโรงงานน้ำตาลในพื้นที่ เพราะกลัวความผิด และกลัวจะไม่ได้รับความช่วยเหลือในด้านอื่นๆจากรัฐบาล ซึ่งการตัดอ้อยสดนอกจากจะช่วยลดมลพิษในอากาศ โดยเฉพาะค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเพิ่มขึ้น ทั้งราคาอ้อยที่ไม่ถูกหัก และยังสามารถขายใบอ้อยที่เหลืออยู่ในไร่ โดยหากขายเหมารวมจะอยู่ราคาไร่ละ ห้าสิบ บาท แต่หากเกษตรกรนำใบอ้อยในไร่ไปขายเอง จะขายได้ในราคาตันละ เจ็ดร้อย บาท ซึ่งสามารถสร้างรายได้ดีกว่าตัดอ้อยไฟไหม้ขาย ขณะที่จังหวัดนครสวรรค์ยังมีค่าฝุ่นเกินมาตรฐาน อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดหก หมู่ สิบห้า ตำบลตลุกดู อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี โดยนายบางอ่อนคำอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเจ้าของบ้าน บอกว่าก่อนเกิดเหตุตนเองนั่งอยู่ในบ้าน ก่อนจะได้ยินเสียงดังพร้อมกับเกิดประกายไฟขึ้นอย่างรวดเร็ว จนทำให้ไฟลุกลามไหม้ไปทั่วบ้าน ตนเองจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากตัวบ้าน และแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลตลุกดู่และใกล้เคียง ให้มาช่วยดับเพลิง แต่เนื่องจากขณะเกิดเหตุมีลมแรงทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว จนบ้านได้รับความเสียหายทั้งหลัง ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุไฟไหม้ครั้งนี้น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร โดยหลังจากเกิดเหตุนายวีรชนรัศมี นายกเทศมนตรีตำบลตลุกดู่พร้อมกับทีมงาน ได้รุดมายังที่เกิดเหตุทำการช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยเบื้องต้นได้นำเต็นท์มากางให้กับคุณตาได้อาศัยชั่วคราว พร้อมกับอุปกรณ์เครื่องนอน และข้าวสารอาหารแห้ง และหลังจากนี้จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมเพื่อให้การช่วยเหลือตามระเบียบต่อไป
อ๋อ ตอนนั้นลมแรงใช่ไหมคุณตา
ลมแรงก็มันเที่ยงกว่า
อืม คุณตานั่งอยู่ข้าง ข้างในบ้านเลยเหรอตอนนั้นน่ะ?
อยู่เนี่ยจะหยอดตาอย่างตรงเนี้ย
อา อา
ได้ใส่เสื้อกางเกงเดียวก็จะหยอดตาหน่อยหมอให้ยามันหยอดตาไปทำตามา
อืม ตอนนั้นได้ยินเสียงมันดังมันอะไรไหม?
ครับได้ยินเสียงก็ดัง
เหรอ พอดังปุ๊บมันขึ มันขึ้นเลยเหรอไฟอะ?
มันขึ้นเลย
เอาไม่อยู่แล้ว
มาเอาไม่อยู่เลย
อืม ตอนนั้นก็ดับไม่ได้แล้ว อะไรไม่ได้มัน
ดับไม่ได้แล้วช่วยกันเขามาช่วยเอาของออกมันมาใหญ่เลยลมมาพอมาพอพอถึงไฟมาถึงตรงนี้มันก็ลมมันก็หยุดหยุดมันก็พัดกลับมางี้มันก็เข้าโน่น
อืม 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 ค่ะท่านคะ เอ่อ เบื้องต้นเนี่ยเราได้ให้ความช่วยเหลืออะไรของบ้านคุณตาบ้างคะ?
เบื้องต้นก็ได้ให้ทางเทศบาลมากางเต็นท์นะครับ เพื่อเป็นที่พักชั่วคราวนะครับ แล้วก็มีที่นอนพวกที่นอนหมอน
อืม
แล้วก็ถุงยังชีพครับ
อืม
ให้เอามาไว้ในเบื้องต้นก่อนนะครับแต่ในส่วนที่เทศบาล
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะประชุมครับ
ค่ะ
ประชุมแล้วก็พรุ่งนี้ถ้าทางเทศบาลมีทางช่วยเหลืออะไรได้ ก็จะช่วยเหลือทุกอย่างอย่างเต็มที่ครับ
อืม ภาพตอนที่บ้านไฟไหม้มันเกิดอะไรขึ้นคะพี่คะ?
อ่าใช่ เพราะว่าเราต้องการความช่วยเหลือให้ลุงใช่ป่ะทีนี้ว่าพอเราถ่ายรูปอะช็อตแรกแล้วถ่ายรูปมาก็ปกตินะพอช็อตช็อตสองก็ปกติ ทีนี้พออีกคนนึงเข้ามา กลายเป็นรูปแบบนี้ครับ
หมายถึงเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ?
เจ้าของบ้านตกใจนะผมนี่ขนลุกหมดเลยอะเออ
อืม
นี่หนึ่งภาพที่หนึ่งภาพที่สองภาพที่สาม เนี่ย
อืม ก็คือมองไม่เห็นเลยใช่ไหม
มองไม่เห็นไม่ใช่เกี่ยวกับมือไปแปะหน้ากล้องไหม
ช็อตที่พี่ถ่ายรอบที่สามแล้วเห็นภาพที่มันแปลกๆ โดยเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย ความรู้สึกตอนนั้นพี่เป็นยังไงบ้าง
ขนลุกครับขนลุกทั้งตัวเลย
อืม
แล้วก็เลยอดใจไม่ไหวก็เลยรีบกลับมาให้คนทางนี้เขาดูเฮ้ยเพราะว่าผมถ่ายผมถ่ายพร้อมกันสามรูปยอดแล้วจะไปลงเฟซขอความช่วยเหลือพอกลับไปดูพอเปิดจะเอารูปมาลง
อืมอืม
ตกใจไงขนลุกทุกวันนี้ผมจะเอารูปไว้ดีไม่ได้กลัว
อืม อ
<laughs> ความกลัว
ืม
จะเก็บรูปไว้ดีไม่ได้มันเหมือนแบบมีอะไร เงาดำๆนะ
ทั้งนี้พี่ไม่ได้แต่งเติมอะไรใดๆเลยใช่ไหมคะ?
ไม่ได้แต่งเลยเพราะถ่ายเหมือนกันหมดเลย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาสมาคมกู้ภัยเจ้าขุนพัฒน์หนองบัว อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ได้รับแจ้งพบศพลอยในสระน้ำ ในพื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลหนองบัว อำเภอหนองบัว จึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยร้อยเวรสภ.หนองบัว และแพทย์เวรโรงพยาบาลหนองบัว โดยที่เกิดเหตุมีบ้านอยู่ติดสระน้ำ ซึ่งทราบต่อมาว่าเป็นบ้านของผู้เสียชีวิต ชื่อนายประสิทธิ์อูอิน อายุ ห้าสิบเก้า ปี เบื้องต้นแพทย์เวรได้ให้ความเห็นว่าผู้ตายขาดอากาศหายใจ เนื่องจากการจมน้ำ ซึ่งคาดว่าผู้ตายน่าจะพลัดตกน้ำเสียชีวิต เพราะในที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยในการต่อสู้ และจากการสอบถามนางสมจิตฉ่ำศรีซึ่งเป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิต บอกว่าน้องชายอาศัยอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวเพียงลำพัง ก่อนจะหายตัวไปเป็นเวลา สามถึงสี่ วัน ซึ่งโดยปกติผู้ตายก็จะหายไปแบบนี้เป็นประจำ เนื่องจากมีอาชีพรับจ้างจนมีผู้มาพบศพลอยน้ำที่สระข้างบ้าน จึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกู้ภัยมาทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุ และได้นำร่างไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดก่อนมอบร่างของผู้เสียชีวิตให้กับญาติไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไป
เอ่อคนตายนี่เป็นอะไรกับเรา
เป็นน้องชาย
เป็นน้องชาย
จ้ะ
อ๋อแล้วแล้วเขาหายไปกี่วันแล้วป่ะ
เขามาตามวัน
เขาหายไปสามวันแล้ว
จ้ะ
แล้วเราไปตามเขาที่ไหนบ้างไหม
ไม่ได้ไปตามมาก็เจอเขาลอยศพลอยในสระเนี่ย
อ๋อ โดยปกติเขาจะไปไหนกัน
เขาไม่ไปบ้านยายเนียงก็ไปอยู่บ้านป้าหน่องไปรับจ้างเขาตัดไม้หักกระโพดไปของมันเรื่อยเฉยมันไม่อยู่เป็นหลักไงมันรับจ้างเขากินคนเดียวมันจะอยู่คนเดียวจ้า แต่พอเราเอาข้าวหรืออะไรมันจะไปเอาที่บ้าน
อ๋อ
แต่พอเราไปหากินนะมันจะไปหากินมันคนเดียว
อ๋อ
เลี้ยงตัวมันเอง
ก็เลย
เราไม่ได้เลี้ยงมัน
ก็เลยเราไม่รู้ว่าเขาไปไหนแน่
จ้ารู้แต่ว่าเขาผิดตั้งแต่สามวันว่าเขาไม่ไปเอาข้าวแต่ปกติหกโมงเช้าเขาจะไปเอาข้าวแล้วหกโมงเย็นเขาจะไปเอาข้าวตอนนี้เขาหายไปสามวันก็ ไม่ได้สนใจว่าเขาเคยหายไปไม่ใช่ว่าไม่เคยแต่เราไม่รู้ว่าเขาจะมาสาเหตุจะมาอย่างนี้
อืม
เราเคยไปรับจ้างเขาทีก็ไปเป็นอาทิตย์กลับมา
อืม
อย่างเงี้ย
อายุเท่าไหร่แล้วป่ะ
อายุ
คนเสียฮะ หกสิบเต็มแล้ว
เนี่ยมันจะได้รับเงินคนแก่หมดแล้ววอน
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังเพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอาณาบริเวณพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้วซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น สิบแปด ท่ามีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านปีละไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง สอง ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด หนึ่งในห้าของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม สิบสอง ช่องจราจร เป็น สามสิบ ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออก ด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยายในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชน และประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า เจ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง สี่ ล้าน ที อี ยู ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวม สูงสุดถึง สิบแปด ล้าน ที อี ยู ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล และโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart P A T ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน